เอ้ย
ว่าเปิดก่อน
ทำไมกูเริ่มหลังตลอดเลยวะ
อ่ะเลยครับ
ตัว
สัตว์เทวะยังไม่ได้เติมของนะครับบอกก่อน
ไม่ใช้หรอกเอติกบัตเตอร์กาก
ชิว
เออควิกชิลโทษที1 2 3 4 5ไม่เจอ ไปเลยไดแห่งความกล้าหาญ ไป
แห่กันเลยสักแห่กันสัก กาทีเดียว
ไปอีกที
ไม่มีอ่ะ
ไปอีกที
ไม่สูบด้วย
ไม่มันต้องตีฮิตก่อนค่อยสูบ
มิดเลยมิดเลยไม่เอา ไม่เอา
พลังแวน มันกาดเท่าไหร่วะ 18,000 23,000
เดี๋ยวนะ ใช่อย่าบอกนะว่าอ๋อยัง
ยัง จัวผ่าน
ถึงว่าเข้าเงื่อนไขถ้าเข้าเงื่อนไขก็เข้า
ยัง มันต้องมีเกรด3อยู่บนสนามอ่ะไม่มี
5,000ตัวเอง
เออเรื่องมึงเลยฮะเดี๋ยวนะ วางลงแวนแล้วบวก 5,000 ตัวเองได้ด้วยเหรอวะ
ใช่เทคอยู่แวนเทคมันลงแวนได้ด้วย
อ๋อนึกว่าต้องลงเฉพาะ Excel
ตีแวนเลย 14อ่ะ
ปล่อย
แจ็ค
เชโด
12
12ใคร
แวนเลย
เดี๋ยวแดมไหลไม่เอา
ไม่มีข้างไม่มีตีข้างแล้ว
เดี๋ยวแดมไหลไม่เอา
ผ่านเลยผ่านเลย
จัว เกรด2เฮ้ยเดี๋ยวนะ ลงไปเลยดีกว่า เปิด5ไม่เจอ อ่ะแวน
ปล่อยเลย ต้องยอมแล้วแหละ
<laughs> ฮิว
ยอมโดนแล้วแหละ ไม่มีอ่ะ
มูด จัว มูด จัวผ่านเทิร์น
จัว อิลูมินอล จั่วเซลอ่ะ เทคอดัมฮัสกี้
เย็ดแม่ไอสัตว์
สั่งตีเลย
มันใส่ตัวนี้ด้วยว่ะเหี้ย มันโดนกัน
บวก15 13แวนฮะตีเลย
โดนอีกทีไม่ออกอีก
อ่ะแวนตีเลย27โซบัส
อ๋อ กาเวน
พลังนี้เลย23แวนนะ
พลังเวน
12เอาตีเข้าไหมเนี่ยจะเอาตีเข้าด้วยดีไหม เอาดีกว่า ไม่เข้าทีนึงแล้วก็กดรูเลย เป็น22
อากาศ จัว รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
วัดวันด้วย
บัตรแบ็ก ไอสัตว์ขึ้น
ไม่ต้องตกใจนะว่าเป็นโปรเทค
พอดีไม่ได้เอาฟอร์สมา บาสหนึ่งแถวหน้าวงหมื่น แค่นี้ก่อนตัวเล่นกูรอบนี้ไม่มี ไปเลยครับไอสัตว์
ปล่อย
33,000พลัง Active Mass จัวหนึ่ง คีแวนพลังให้ Active Mass
ใบที่หนึ่งใบที่สองไม่มี
เช็ค
เช็คเจ็ด
1 2 3 4 5 6 7เกรด3 1ใบขึ้นมือ
ขึ้นมือเฉยนะไม่ต้องทิ้งมือก็ได้โอเค ไลค์ใครก็ได้ที่ไม่ใช่มัน
เสร็จแล้วฝ่ายตรงข้าม
เกรดสามแล้ว
เป็นเกรด3
เอ้ยเอาเลยเหรอ
เอาเลยสิ ทิ้งมือ2ใบ ลงมาไดไลเนอร์ เอาไป ตีซ้ำ เหลือได้เดียว
ก็แรงอยู่ดี ปล่อยพี่ปล่อย
ไม่มีคีนะเว้ย
ก็ปล่อยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวผิด
ฮะ
กูต้องเอา Active Mass ตีก่อนกูลืม
ก็แรงอยู่ดีอ่ะ
10,000 20,000จากเทคบัตแบ็ก 30,000จากคิติคอน
แรงอยู่ดี เช้าไปนะ
40,000จากฟอร์ส ตี
เข้าพี่ ยาวเลยทีนี้ โอ้โหยาวจริงๆ
ตี
เท่าไหร่พี่
50,000ผ่านเทิร์น
ยอมปลาแล้วล่ะ ไม่ลุกตัวนี้ไม่ลุก จัวเซลคืออะไรก็ไม่รู้ 5,000ใครดี
เรื่องของมึงเลย
5,000นี้เลย
ก็มีอยู่ตัวเดียวปะวะเนี่ย The Back
ไอ้แจ็คอะ ได้แค่นี้ด้วย18แวนเลย
เฮ้ยอากาศเดี๋ยวมันเก่งสัตว์รับทุกแรงกระแทกพลังโจอะ
โอ้ อะไรอะบวก15,000
2 3
อ่ะมันตีเลย27โซนหนึ่งลุก
43
สองไหลแล้ว
อย่าบอกว่ามึงใส่ฟอนต์มาด้วย
โอ้โห 33
อย่าบอกนะว่ามึงใส่ฟอนต์ด้วยอ่ะไม่มีไหมรอด
33โอ้โหจบแล้ว18แวนไม่เข้า
เอาที่มึงสบายใจเลยกัน
เฮ้ยบาสลุกเลย
มา
28อ่ะ
กูก็โดนอีกเหี้ยกูโดนได้อีกแดมหนึ่ง
24อ่ะแวนเลย
ไอ้ยะ
มาดิ
อันนี้เริ่มอึดอัดแล้วว่ะ
เกสามปลาได้นะ
แล้วก็เดทขอเวลาคิดก่อน เพราะแม่งยังจะต้องเจอกับแม่งอีกหลายเวฟอ่ะอันนี้ไปกัดหมื่น
ไม่เข้าอ่ะ
อ่ะ
สแตน28ที
28เอากลับหมื่นได้นี่หว่า ไปเลย
อีกข้างก็ได้อันนี้19
19ไอสัตว์ตัวปิดสกอร์กูด้วยว่ะเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่คุยไม่คุย
โอเคผ่านก็ได้
จัว ไลท์
บลัดเล็ก
บัตรเบรก
แต่ทีนี้กดเกณฑ์จากมือไม่ได้เลย
ปกติกูก็ไม่ได้หวังขนาดนั้นอยู่แล้วนะ
ไม่หวังอยู่แล้ว โอ้
เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งแถวหน้าบวกหมื่น แวนวิ่งไปก่อน 33,000เฮ้ยมือเหลือเท่าไหร่วะโอ้ยมึงตายนะ
ใบเดียวแล้ว
<laughs> กูบอกเลย
ใบเดียวแล้ว
1 2ไม่เจอเปิด7 4
เชียเกีย
5 6 7เอาเกรดมา
เชีย
แต่จริงๆคือกูก็มีเกรดอยู่บนมืออยู่แล้วแหละ
ทิ้งสองโดด
ทิ้งมือ1ใบทิ้งมือ2ใบ จำ แถวหน้าบวกอีกตัวละหมื่น
ไอ้ฟอร์ด
เกตไดบวกอีกหมื่นได้ฟอร์สอีกใบหนึ่งเอาไปเลย Active Mate 10,000
มีไปดีเด้
20,000 30,000 40,000 50,000 50,000แวนตีได้อีกลูกหนึ่งอย่าอยู่เลยสไตล์เลย
ได้
พอมันมีบัตรแบ็คแล้วแม่งตียังกับเป็นโนวาเลยโนวามีฟอร์ส เหี้ยตี ลองจัดกับซินบัตเตอร์ดูแม่งตีเป็นโนวาจริงๆนะแม่งตี6 wave อะ แต่ยังไงไม่รู้อะรู้สึกว่าเล่นกับซินบัตเตอร์แล้วมันไม่แรงเท่า
ไม่แรงเล่นกับตัวมันเองเก่งสุดเล่นกับทีมมันเอง
สุดท้ายก็เล่นกับเกตไดนี่แหละ แรงสุดแล้ว <laughs> เลียการแม่งบวก เมื่อกี้5,000 15,000 25,000 35,000ไอ้เหี้ย trigger โง่ๆยังตี 35,000ไอ้เหี้ยบ้าบอ 36,000หรือเปล่าวะจำไม่ได้ว่า trigger ปกติแม่งตีใบละเท่าไหร่วะ
มันทิ้ง5,000
6,000ป่ะ
ทิ้ง5,000
5,000